ของเราโคเอนไซม์ คิว สิบ พวกนี้อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ค่อยๆลดลง ก็ตัว primary enzyme ก็จะมี เอส โอ ดี enzyme มี catalase glutathione peroxidase เนี่ยส่วนนี้ก็คือเป็นสารที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงในการที่ไปจับกับอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือตัวที่อันตรายคือเนี่ยเป็น superoxide anion นะคะ หรือเปอร์ออกไซด์นะคะ ตัวนี้หนึ่งโมเลกุลของเราเนี่ยมันจะไปจับอนุมูลอิสระเนี่ยค่อนข้างสูงถึงหนึ่งล้านโมเลกุลด้วยกันต่อหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นมันจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ตัว เอส โอ ดี หรือตัว catalase ตรงนี้นะคะ ส่วนในกลุ่มที่เป็น secondary เนี่ยค่ะกลูตาไทโอนพวกนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ได้จากสารอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ ก็คือเป็นสารอาหารที่มีสีเข้ม สีเขียวเข้ม สีแดงเข้ม สีม่วงเข้มพวกนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะต้องทานเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการขจัดสารอนุมูลอิสระในในร่างกายของเราเนี่ยจะต้องทานประมาณ
ไม่เป็นไร
สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเราเลยทีเดียวนะต่อวันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหกสิบอายุเอ่อน้ำหนักน้ำหนักของเราหกสิบเนี่ยเราต้องทานวันละหกกิโล
โอ้
นะคะ
โอ้
ก็
เจ้า
ไปหาทานดีกว่า
ตาย
ตายแล้วนี่หก
เนาะ
ค่ะ
สิบ แปดสิบไม่แปด
เนี่ยค่ะนี่คือการทำงานของเขาก็คือเขาก็จะไป antioxidant ก็จะส่งอิเล็กตรอนเนี่ยไปให้กับ free radical เพื่อไปทำให้เขามีสภาวะเป็นกลางนะคะ
อ่า
มันก็จะทำให้ลดอนุมูลอิสระลงไป
อื
นะคะ
ม
ในที่เราได้ยินกันก็คือค่า ออ แลก นะคะ ค่า ออ แลก ก็คือความสามารถของอาหารนะคะ ที่ในการต้านอนุมูลอิสระ
ของอาหาร
จากอันนี้เป็นการเป็นค่าที่วัดในห้องปฏิบัติการนะคะ ถ้ายิ่งมีค่า ออ แลก ค่อนข้างสูงเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการกำจัดสารอนุมูลอิสระได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าในร่างกายของเรามีอวัยวะที่สำคัญคือตับนะคะ ตับเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นทั้งชีวิตของเรา เขามีหน้าที่มากกว่า ห้าร้อย หน้าที่นะคะ มีเลือดที่ไหลผ่านตับเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ลิตรต่อนาทีนะคะ จะเห็นว่าตับเขามีหน้าที่ในการคัดกรองสารพวกนี้ เป็น เป็นอวัยวะที่ช่วยขจัดสารพิษให้เราโดยธรรมชาติ ซึ่งจะมี เอส โอ ดี enzyme กลูตาไทโอน enzyme อยู่ในตับเนี่ยประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เมื่อเทียบกับในร่างกายของเราทั้งหมดนะคะ ก็ตับก็จะมีการคัดกรองสารพิษนะคะ ถ้าสารพิษนั้นหรือทุกอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ ที่เขาต้องการการขจัดเนี่ย ส่วนไหนที่ละลายน้ำได้เขาก็จะส่ ไปให้ไตในการขจัดสารพิษไป
อืม
ส่วนที่ละลายน้ำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไปทำงานต่อก็คือไปเมตาบอลิซึมต่อนะคะส่วนตับเองเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ในการส่งเลือดส่งสารอาหารไปตามอวัยวะต่างๆด้วย ถ้าเราลองนึกนึกนึกภาพดูนะคะว่าในเลือดเรายังมีอนุมูลอิสระในร่างกายค่อนข้างสูงเนี่ยเวลาเขาส่งส่งเลือดไปมันก็จะไปทำให้เกิดโรคได้ถูกไหมคะ
อืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะอาจจะเกิดไม่เท่ากันนะคะว่ามีพฤติกรรมแต่ละคนต่างกันยังไงนะคะก็จะเกิดโรคพวกนี้ค่ะเห็นไหมคะประกอบกับพฤติกรรมที่ที่ที่ทำกันอยู่เช่นนอนดึกอ้วนนะคะรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะแล้วก็หรือคนที่มีโรคประจำตัวและทานยามากเกินไป
อ่า อ้วน อ้วน เออทานยา
ก็ทำให้เลือดเราไม่สะอาดแล้วก็ทำให้ตับเนี่ยทำงานหนักไม่แข็งแรงนะคะก็ทำให้เกิดโรคกลุ่มเหล่านี้นะคะ
นอนไม่หลับเนี่ยนะถือเป็นโรค
เป็นอาการนะคะเป็นอาการนะคะก็ตับเองเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่ที่เราปัจจุบันเนี่ยค้นพบว่ามันเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งค่อนข้างสูงในคุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชาย ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอันดับสองนะคะ
สามสี่คน
สาเหตุของการตายนะคะ
สาเหตุในการตายนะคะ
มะเร็งตับคนไทยนะคะ
มะเร็งโอ้
ทีนี้ถ้าเลือดเลือดสะอาดตับแข็งแรงดีไหมคะ
ดี
เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนึง